กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศยาม เที่ยงยามบ่ายตอนนี้กะ เข้าป่าหาอยู่หากินกับเฒ่าแม่อีกพี่น้องนี่คุยมันขนุนทำไม
สบายดีพี่น้องพี่หล่อพี่น้องเอ้ย
มาขุดจีรอจีโกง โอ้ยนี่พี่น้องพี่น้อง ป๊าดโถขัดจีรอดงแล้วบ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย ก้นโตๆใหญ่ๆอ้วนๆแล้วเนี่ยนะ โอ้
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งนำกัน นี่มันขนุนก็ได้นี่พี่น้องนี่ นี่
พี่หล่อก็ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืม นี่คือแมงขนุนแดงเลยพี่น้อง
แล้วก็ได้หนึ่งโต
อ้าวได้แมงขนุนพร้อม แต่การแมงขนุนมันมีหลายโตเลยทำไม
ตัวเดียว
โอ้ เอาเบิ่งกันพี่น้องเลยจะได้จักแต้มมาเนี่ย
หาต่อไปพี่น้องเอ้ย
พอดีว่าขึ้นมา อ่ามาป่ามาดงพอดีว่าเสียมาเอาไม้ไปเฮ็ดท่อน้ำเลยเนาะ ขุดจิหล่อจิโกมไปน้ำพร้อมพี่น้อง นี่มาหอดก้อนไม้เลยพี่น้องเอ้ย
ต้นไม้เหลือง
ไม้ที่เราจะเอาไปเฮ็ดอันนะคะ เอาไปเฮ็ดท่อน้ำกันเนาะ เหลืองงามงามพี่น้องเอ้ย ขากลับมาก่อนจึงเอาเนาะทำไม
เออนี่อะไร
อืม
นี่หน่อยโคตรบ่
ใหญ่เนี่ยแหละ เอาลำพอดีพอดีแหละเลือกเอา อืมบ้านนี้ก็มาเจอขวย เอาขุดเบิ่ง สิได้บ่ มันกำลังขุดพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้โอ้ยุงก็หลายขนาดตอมยุงยำยุงยำอยู่ทางหลังความไหม อืมได้เลย โอ้ยตัวขาวๆอ้วนๆเลยพี่น้อง อ๋อตัวอ๋อ
ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่อ้วนๆเลย ไป นี่ แล้วก็ได้ไปสามแต้ม ต่อต่อไปอีก อืมเขาเจ้าก็ขุดพี่น้องเห็นหอยเขาขุดเนาะ มามาเมื่อก่อนนะเห็นบักหลายขวยมันแถวนี้พี่น้องเลย เนี่ยเขามาขุดเอาก่อนนะ เราเบิ่งก่อนว่าสิได้จักโต เห็นแต่หอยเขาขุดโอ้เขาขุดเอาก่อนแล้วแถวนี้ แถวที่เขาเห็นขวยมือนะเขาจะขุดได้พี่น้องเลย จะมามาหาขุดเอาก่อน โอ้เสียดายว่ะ หาเลาะเบิ่งแถวใหม่ โอ้เห็นเห็ดพี่น้องเห็ดเอียงมาเหลืองๆ อืม เบิ่งจับมันก่อน โอ้เห็ดกิน เห็ดกินนะพี่น้องคือเห็ดมอม เห็ดเผิ่งมอม กินได้ บ่เบื่อเนาะ มาเห็นเห็ดเก็บเห็ดอีกพี่น้องเห็ดเผิ่งมอม กินได้เนาะเห็ดเห็ดอันนี้ ใส่ถุงยาง ถ้าแม่กำลังขุด อืมถ้าแม่มันมาถึงแหละ จัดไป
นี่
อุ้ย โอ้ยใหญ่อ้วนๆเลยพี่น้องนี่ ป๊าดโถพี่น้องเลย เอ้า จัดไปจัดไป
โอ้โหนะ
เห็นอีกละ แมนบอก อืม ขุดแล้วพี่น้องเลย จิหล่อเขามีแต่ตัวสวยๆงามๆแต่ชะออนเนาะ
แม่น
มีแต่ก้นตุ่นๆ อืม
แล้ว
โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง อ๋อโถพี่น้องเลย ถูกไงหนึ่งนี่ฮะโอ้ยแต่ชะออนอ้วนๆ ในขู่เฮานี่ ได้เห็ดนำ เห็ดก็เอาเอียงก็เอาพี่น้องคันเห็นแนวแต่กินได้อืมทำไมเป็นเห็ดอีกเลยพี่น้อง โอ้แต่ยุงโคตรหลายเลย เขาฮอตตาพี่น้องเลย อืมถึงเลยมาพี่พี่ปวกก็ครบพอปวก นี่นี่พี่น้อง
ใหญ่ค่ะ
ปอดโถ สุดยอดเอ้า นี่ได้ไปเลยสี่ห้าโตแล้ว ปอดโถพี่น้องสุดยอดอุ้ยโห อืมทำไมได้มาอีกเลย โตหนึ่งอ้วนอ้วนเอาจัดไป อืมขุดอีกเลยเบิ่งคล้ายๆคือควายแมงกะหนุน หรือควายแมงกีหล่อ
โอ้ยแม่ที่รอก็เป็นผู้คุย แต่ว่านี่
อืมได้แล้วทำไมวะ ว้าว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 เบิ่งน้ำกันพี่น้อง อ้วนๆใหญ่ๆเลยป๊าดโถเอา จัดเก็บ นี่ นี่เห็นอีกละควายหนึ่งพี่น้อง หากระได้ไปอยู่เจ็ดโตแปดโตพี่น้องเลย เอาไปตำป่นแซ่บ ตำป่นตำแจ่วเนาะ กินกับแตงกวาพี่น้องเลย กดอีกตัวหนึ่งสิได้หรือบ่ได้ อืมได้เลย โอ้ ขาวอ้วสัวอือหือเอ้า อืมได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
นั่นตัวหนึ่ง
ยังอีกตัวหนึ่ง โอ้ตัวนั้นขันเจ้าแมนไปจากอันนั้นข้างๆกันนะ ขุดอีก โอ้ผมสังเกตยุงพี่น้อง
อ้าว
นี่ เสร็จไปอีกลาย อืม อืม อืมตอนนี้กำลังขุดพี่น้อง ได้บ่หรือว่าจังได อืม สงสัยใกล้สิถึงล่ะ
ไปไหนโล
ตุ้ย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  อุ้ยพี่น้องเอ้ยฟูฟู ตัวใหญ่อ้วนๆขาวๆเลย อืมมากึบ อืมได้มาอีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง ป๊าดเถอะพี่น้องเบิ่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 งน้ำกันใกล้ๆชัดๆเบิ่งน้ำกันใกล้ๆชัดๆพี่น้อง จิหล่อจิหล่อตัวอ้วนๆขาวๆ อืมตอนนี้กำลังขุดพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังขุดจะได้หรือบ่หรือว่าบ่ได้พี่น้อง ขุดจิหล่อดงนี่คือว่ายากกว่าจิหล่ออย่างอื่นเบิดเนาะทำไม
แม่นมีหักไม้พี่น้องเอ้ย
ขุดบ่เป็นนี่คือบ่ได้พอโตเลยได้พี่น้อง อืม
นี่
นี่ มามาพี่น้องมาเบิ้ง อัวสัวอัวสัวอัวสัวอือหือเอา อืมตอนนี้ขุดแล้ว อยู่ในกล้องห่มหมักแงวพี่น้องเลยบ่เดี๋ยวเคยมาเอาอันหมักแงวตอนนั้นได้เนาะทำไม
แม่น
เอาไม้ลายโพดพี่น้องเลย อืมใกล้จะถึงเลยทำไมวะ อืมได้ปอ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ เอา ใหญ่ปะคัก จากยี่สิบตัวนี่ก็โอ้ยเด้ยจากยี่สิบตัวนี่คือสิได้พอปนพอแจวแต่พี่น้องเอ้ยนี่ หลายตัวเลยเนาะ หักไม้หลายพี่น้องขุดก็ยากทำไมวะ เสียมผัดใบขาวไปไหนเนาะ สิได้บ่หรือบ่ได้เอารอลุ้นรอชมกันพี่น้อง อันนี้ก็ได้ชิมหาตัว เอาจาก ประมาณยี่สิบตัว ยี่สิบกว่าตัวนี่ก็ ถือว่าพอได้แจวพอได้ปนนะพี่น้อง อืมเรียบร้อยพี่น้อง นี่เอา
เขา
เอาขุดอีกแล้ว มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านี่ เออเจ้าเจ้า จะไปไหนรอดอืม
ขาหักเข่ง
อืม เอาทำไมเป็นจัดการอีกล่ะ อืม ลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ตัวนี้ อ๋อยุงพี่น้องเอ้ย โคตรยุง สิหามเหไปละโอ้ เสียงสนั่นเสียสะอยู่ เอ้ยได้แล้วอุ้ยพี่น้องเอ้ย ตุดโตะเลย เจออีกเลยหวยหนึ่งพี่น้องเด้ อยู่กองต้นลำดวน โอ้อ๋อหมากมันพี่น้องเอ้ย เอาละ กินได้เด้อพี่น้องหมากลำดวนเนาะท่าแม่
แม่นแท้เลย
รสชาติสีออกสีสีหวานหวานสมสมหวานหวานเปรี้ยวๆนิดหนึ่งนี่นี่ หมากมันจะเป็นผวยผวยอยู่พี่น้องเอ้ย ลำต้นมันก็จะลักษณะเป็นเครือเป็นเครือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันหล่นลงมาจิหลอกมากิน กองเหงามัน หมากมันจะเป็นหมากน้อยๆคล้ายๆคือหมากลำเต้าเนาะ หมากลำเต้าบ่แม่นว่านะเด้อพี่น้อง หมากลำเต้าป่า <laughs> คล้ายคือหมากอะไรหยังวะ อันน้อยๆเป็นพวกๆนะพี่น้อง คล้ายคือหมากหว่า อืมได้แล้ว เบิ่ง โอ้ โถ่พี่น้องปนอ่วนเลยเนาะ มันก็ออกมาแล้ว นี่จิโร่เขาก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าตัว ยี่สิบปลายกว่าตัวเนาะ ก็ได้หลายเติบอยู่ เจ้มักมี่พี่น้องไม่ใช่ทำแม่ อ๋อทำแม่ว่ามันสุกเลยทำแม่วะ
ลุกเลยพี่น้องเอ้ยม่วมเลย
อ๋อถ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หน่วยใหญ่แห้งลีพี่น้อง ปิดมาดูข้างนะ อู้ตุ๊ผู้ มันสุกเลยทำแม่วะ
ชุกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยางติดมือ
อืม นี่ไม้เฮาก็ได้แหละ ทุกคน ไม้สังคำ เฮาสิเอามาเฮ็ดท่อเนาะ นี่ แบบนี้เลยเลยพี่น้อง เม็ดท่อน้ำท่อน้ำไหลในคันนาแหละ ได้มาแล้ว ที่เหลือเฮาก็มาพันพันนี่ พันพันแล้วก็เจาะขอมันออกเนาะแล้วก็ถือว่าได้ดิ อ่าไปเฮ็ดท่อได้แหละพี่น้องประหยัดงบประมาณไปอีก และก็ เฮาก็สิบ่ได้เสียงบประมาณแบบอ่า ซื้อท่อแป๊บใหญ่เนาะท่าแม่ซื้อท่อแป๊บมันก็ อ่าข้อหนึ่งก็
มันกระแพงพี่น้องเอ้ย
สี่เมตรสี่เมตรก็สิแสนปลายพี่น้อง ถ้าว่า อันนั้นก็ ประมาณอยู่สองร้อยปลายกว่าบาท เอาไม้เฮ็ดเอาก็ได้เนาะนี่ท่อก็บักใหญ่เลยส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้ยน้ำไหลสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย โอเคเลยเนาะ เอาละสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อน เพียงส่ำนี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนส่ำนี้แหละสบายดีพี่น้อง
พี่น้อง